ร้านข้าวกล่องตายายสาขา2สวัสดีครับ สาขาตลาดโพธิ์ทอง เวลาตอนนี้ประมาณ7 โมงได้ ยังเงียบเหงาอยู่เหมือนเดิม กรุงเทพเป็นเขตสีแดง สีแดงสดเลยเขาบอกสีแดงแป๊ด ยังอันตรายอยู่ ผู้คนก็ดูเงียบๆเหงาๆ7 โมงแล้วเนี่ย7 โมงแล้ว ยังเงียบเหงาอยู่เลย นี่บรรยากาศตลาดโพธิ์ทอง เงียบๆเหงาๆทางนู้นมีอะไรทางนู้นอ๋อร้านนู้นไกลๆนั่น มีร้านหนึ่งร้าน ข้าวกล่องรถเข็นข้างสาวยังไม่มา เอาละ ฝากแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชม